ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่สอบผ่านท้องถิ่นทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปด คนทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่สอบผ่านทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งในรอบข้อเขียนที่ผ่านมาท่านได้ผ่านทั้งในส่วนของภาคกนะครับ แล้วก็ภาคขนะครับ จนท่านมีสิทธิ์ที่จะไปสอบสัมภาษณ์ในส่วนของภาคกซึ่งจะเป็นด่านถัดไปในการสอบก่อนที่จะมีการขึ้นบัญชีการเป็นข้าราชการของส่วนท้องถิ่นนะครับ ทุกท่านครับ การสอบภาคคอนี้นั้นนะครับ ก็มีความสำคัญอยู่พอสมควร เพราะว่าถึงแม้ว่าท่านภาคกภาคขอท่านอาจจะได้คะแนนมาเยอะนะครับ แต่ว่าภาคคอเนี่ยมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรตัวตัดสินว่าท่านจะได้บรรจุรอบแรกหรือไม่นะครับ บางทีข้อเขียนท่านอาจจะห่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง ข้อนะครับ แต่ว่าภาคคอบางคนอาจจะฉีกไปเลยก็อาจจะทำให้ยกระดับคะแนนได้นะครับ จากประสบการณ์ผมเองก็คือภาคตอนผมสอบเอ่อที่ปัจจุบันเนี่ยก็คะแนนภาคข้อเขียนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาได้ตรงภาคคอเนี่ยทำให้ดึงคะแนนแล้วก็บรรจุได้ในทุกวันนี้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเตรียมตัวสอบภาคคอท้องถิ่นกันนะครับ การสอบภาคคออย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเมื่อเอ่อต้นคลิปนะครับ ก็คือเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับ สอบสัมภาษณ์ ซึ่งมันก็จะมีคำถามต่างๆจากคณะกรรมการนะครับ ซึ่งน่าจะครั้งนี้น่าจะสามคนนะครับ ที่จะทำการสอบสัมภาษณ์ท่านนะครับ การสอบนะครับมันไม่ได้แค่เอ่อเริ่มไปแค่ให้ให้ว่าเดินเข้าห้องประชุมถามแล้วก็ออกนะครับ การสอบสำหรับผมการสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะมีดีเทลคล้ายๆกับภาคกภาคขแผงภาคกภาคขเราก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อจะไปทำข้อสอบเนาะนะครับ การสอบภาคคอก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะต้องมีการเตรียมตัวกันยังไงนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การเตรียมตัวก่อนก่อนถึงวันสอบนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านได้เตรียมตัวไปก็คืออยากจะให้ท่านรู้ว่าโครงสร้างของอปทนะครับ บางทีเขาอาจจะถามง่ายๆว่าอบจเนี่ยมีรองกี่มีรองนายกกี่คน เพราะว่าถามได้นะ เพราะว่ามันมันมันมีส่วนในการมันมีผลกับการมันมันมันใกล้ชิดกับการทำงานกับพวกเรานะครับ หรืออบตอบตมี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 สอบตกี่คนเนี้ยอืมใครใหญ่สุดในใครใหญ่สุดในอปท อ่ะ อันเนี้ย อืม บางทีหลายท่านนะเฮ้ยมันง่ายอ่ะ ใครเขาจะมาถาม เราอย่าละเลย เพราะบางทีด้วยความตื่น ด้วยความตื่นเต้นด้วยอะไรเรา ถ้าเราละเลยตรงเนี้ย เราอาจจะลืม <laughs> ลืมได้นะ ลืมได้ บางทีเรื่องง่ายๆเราลืมตอบอะ เพราะเป็นความกดดันความตื่นเต้น เจอแอร์เย็นๆกับคำถามของกรรมการอะ มันก็มี มี มีสิทธิ์ที่จะลืม ลืมได้เช่นกันนะครับ ตรงเนี้ยเราอย่าไปตกม้าตายตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่แน่ใจว่าใครใหญ่สุด กรรมการเขา เขาเขาเฮ้ยจะมาทำงานท้องถิ่นมาทำงานอปทเนี่ย ไม่รู้โครงสร้างนี่ก็มันก็ไม่ได้นะ ใช่ปะ ถูกปะ เออ นะ ก็เคยให้ศึกษาโครงสร้างตรงนี้ ไปคร่าวๆ ไป ไปพอ พอรู้ได้ พอ พอ พอเป็นความรู้ได้นะครับ นอกจากโครงสร้างอปทเนี่ย อำนาจหน้าที่ท้องถิ่นต้องรู้นะ มีอำนาจในทำอะไรบ้างนะครับ <coughs> เราจะศึกษาจากตรงไหนได้ เราจะศึกษาจาก ตัวพรบที่เราไปสอบอะ พรบอบต อบจ เทศบาล เมื่อกี้ไอไปต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวดาวเดี๋ยวร้อนนะครับ เนาะ อันนี้เราศึกษาได้นะครับ ว่าเขามีอำนาจหน้าที่ทำอะไรบ้างเนาะคือต้องรู้อะ เพราะว่าตรงเนี้ย ตรงนี้ยังไงเราคิด คิดว่าผู้เข้าสอบทุกท่านน่าจะต้องรู้อยู่แล้ว เพราะว่าหลายท่านก็ต้องอ่านตัวพรบตรงเนี้ย พรบสี่มุมเมือง พรบอบจ อบต เทศบาลเมืองพัดเนาะ เมื่อกี้ลืมไปเมืองนะครับ เมืองพัดด้วยนะ เผื่อเขาถามนะครับ แล้วก็อีกอันนึง อ่า อยากจะให้ศึกษาไปเพิ่มเติมนะครับ ของกสธ.เขาวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์พันธกิจกสธ.รู้ไปก่อนดีกว่า รู้ไปก่อน เตรียมไปก่อน เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าทางกรรมการเนี่ยเขาจะเอาคำถามนี้ออกมาเล่นไหม แต่ว่าหลักๆก็คือตรงเนี้ยไอ้ตรงอำนาจหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง เรา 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 ศึกษาไว้นะครับ จากพรบอบตอบจเทศบาลนะครับ เนาะ หลักๆที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือ อ่า เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ เตรียมชุดให้เรียบร้อย เอกสารที่เขาจะให้เราไปยื่นตอนวันสัมภาษณ์อะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะครับ อืม อย่างต่อไปนะครับ คือ อ่า หลายคนนะครับอาจจะมองข้ามไป แต่ก็ไม่อยากให้มองข้ามนะ คือการเตรียมร่างกายให้พร้อม เตรียมร่างกายให้พร้อมในที่นี้คืออะไร สมมติว่า อ่า บ้านอยู่กทม สอบ เหนือหนึ่งไปสอบเหนือเขตสองเนี่ย ต้องเดินทางนะ ควรจะต้องเดินทางไป ไปพักก่อนวันหนึ่งนะครับ ไปพักก่อนวันหนึ่งแล้วก็ สำคัญเลยคือพักผ่อนให้เพียงพอ อ่ะ แล้วก็ทำใจทำใจโล่งๆอ่ะหลังหลังหลังจากเราทำใจทำใจโล่งๆให้สบายเนาะ นะครับ เพราะว่าถ้าร่างกายเราไม่พร้อมต่อให้เราเตรียมไปแน่นแค่ไหนก็คือมันก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ มันก็อาจจะ ทำอะไรได้ไม่มากอะ อย่างประสบการณ์ครั้งหนึ่งคือเคยไปสอบพนักงานราชการที่กรมหนึ่ง นะครับ จำได้เลยว่าช่วงนั้นมันมีปัญหานิดนึงทำให้นอนไม่หลับนอนไม่ได้ไปหลายคืน คืนก่อนสอบเนี่ยเป็นอาทิตย์เลย พอไปพอไปสอบสัมภาษณ์เนี่ย ตอบอะไรก็ไม่ได้เลยคือคือปากแบบคือพูดไม่รู้เรื่องอะสุดท้ายคือ ตก สนามนั้นผมตกไปเลยตกสอบสัมภาษณ์สนามแรกสนามเดียว อืมแล้วผมจำยันทุกวันเนี้ยเลย <laughs> นะครับนะร่างกายการเตรียมร่างกายให้พร้อมมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ หลังจากเราเตรียมทั้ง เราเราศึกษาโครงสร้างอปท อำนาจหน้าที่ท้องถิ่นว่าเขาทำอะไรบ้างเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วเราเราก็จะออกเดินทางบางคนก็คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้บ้านอยู่กรุงเทพแต่อาจจะไปสอบอยู่โซนภาคเหนือก็เดินทางไป เดินทางไปถึงสนามสอบพอถึงเช้าวันสอบ พอถึงเช้าวันสอบวันที่จะไปสัมภาษณ์นะครับ ก็ ควรจะไปถึงสัก ควรถึงสนามสอบควรถึง สนามสอบ ก่อนเวลา จริงๆแนะนำเลยว่าสักสิบห้าถึงสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนึ่งเรามีเวลาไปทำสมาธิก่อนที่เราจะเข้าห้องสอบ สองเรามีเวลาไป สำรวจตัวเองว่าเครื่องแต่งกายพร้อมไหม การแต่งกายเราเรียบร้อยไหม เสื้อผ้าหน้าผมเราเรียบร้อยไหม เพราะอย่าลืมว่า first impression และการ ก็คือการ first impression ที่กับความประทับใจแรกเห็นที่กรรมการจะมองเราคือการแต่งกายทรงผมเสื้อผ้าหน้าผม ถ้าหัวกระเซิงเข้าห้องเข้าห้องสัมภาษณ์เข้าไปโต๊ะสัมภาษณ์มันก็จะดูไม่ดีนะครับเนาะก็คือเมื่อกี้จะได้มีเวลาตรวจร่างกายตรวจตรวจการแต่งกาย แล้วก็นอกจากนี้เอกสาร จะได้มีเวลาตรวจเอกสาร บางทีเขาให้เอาไปเท่านี้เท่านี้แต่เราลืมอ่ะ เราลืม เราลืมหยิบ paper ไปเลยเยอะ บางทีอาจจะลืมหยิบบัตรประชาชนเงี้ย เฮ้ย เรา เรา เราพอเรารู้ตัวเราอาจจะเฮ้ยขอติดต่อทางสนามสอบเพื่อแก้ไขอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย อืม ได้ แต่ อืม แล้วก็แต่ขอเล่าประสบการณ์ตรง ตรงนี้นะครับ เคยไปสอบสัมภาษณ์ที่ อ่า กรมหนึ่งนะครับ ยอมรับว่าวันนั้นเป็นความทรงจำที่ไม่ดีเลย ไปเกือบสายนะครับ ก็คือไปถึงตึกอะ ไปถึงอาคารก็คือ สิบ สิบนาทีสุดท้ายแล้ว ขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ไปก็คือ นาทีสุดท้ายพอดีเขา เขาจะไม่ให้สอบ สอบสัมภาษณ์แล้วด้วยนะครับ เขาก็โดน โดนตำหนิไปอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมน้องมาเอาเวลานี้มัน มันเฉียดมากอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือด้วยความที่ว่ามันยังไม่เกินเวลา เขาก็ยังอนุญาตให้เข้าไปสอบสัมภาษณ์ได้นะครับ อืม อันนี้ก็สำคัญนะ สำคัญเหมือนกัน โอเค หลังจากที่เมื่อเรา อ่า เข้าเตรียมตัวไปถึงสนามสอบเตรียมตัว เขาก็จะจัด บางที่เขาก็อาจจะจัดที่นั่งให้เรานั่ง นั่ง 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 นั่งรอนะครับ ก็เมื่อถึงเวลาสัมภาษณ์ช่วงนี้แหละ จะเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยจะตื่นเต้นแล้วก็ใจเต้นตึกตักตึกตัก ผมเองก็สอบสัมภาษณ์มาหลายสนามนะ แต่พอทุกครั้งเลยมันก็ยังมีความตื่นเต้นอะ ในใจมันก็ยังมีความตื่นเต้นใจมันเต้นรัวๆเหมือนกองอะ ปึ๊กปึ๊กปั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 ก นั่นแหละ มันเวลา แล้วเวลาตอนนั้นมันก็จะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน มันรู้สึกมันเดินช้ามากเลย เวลาสิบ เวลาแบบสิบห้านาทีอ่ะ อืม เนาะ แค่สิบห้านาทีมันเดินเดินช้ามากเลย อ่ะ เราก็ต้องช่วงนั้นก็คือเราก็ต้องตั้งสติเนาะ ตั้งสติ ตั้งสติมีสมาธิ มีสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ฟัง ฟังข้อแนะนำจาก ฟังข้อแนะนำถ้าเขามีเนาะ ฟังข้อชี้แจงนะครับ เนาะ โอเค ระหว่างที่เรานั่งรอเราก็อาจจะทำสมาธิไปอะไรไปนะครับ และเป็น และหลังจากนั้นเป็นจุดที่ อ่า เราจะตื่นเต้นที่สุดก็คือเมื่อถึงคิวเรา เมื่อถึงคิวสัมภาษณ์ พอเราเดินเข้าไปอ่ะ อยากจะบอกเลยว่า เดินเข้าไปให้เดินมั่นใจ smart เลย เดินเข้าไปแบบอกผาย อกผายไหล่ผึ่ง อกผายไหล่ผึ่ง ยิ้มแย้มนะครับ สีหน้ายิ้มแย้ม แล้วก็ มีความมั่นใจในแววตาในสีหน้าของตัวเองนะครับ อย่าแบบว่าเฮ้ยเดินเข้าไปไหล่ห่อไหล่หน้าบูดหน้าเซ็งหน้าเครียดสีหน้าก็วิตกกังวลไม่มันมันไม่ได้มันก็มีผลต่อคะแนนเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปว่าความประทับใจแรกเห็นเนี่ยมันก็มีผลต่อการตัดสินตัดสินให้คะแนนกับจากกรรมการได้เช่นกัน เมื่อเมื่อคุณเดินเข้าไปถึงโต๊ะสัมภาษณ์ก่อนนั่งเก้าอี้ก็เราเป็นคนไทยเนาะก็สวัสดีคณะกรรมการแล้วก็ตามหลักตามปกติแล้วผมจะเข้าฝั่งซ้ายนะครับของฝั่งของของเก้าอี้แล้วก็จะค่อยๆดึงแบบเบามือที่สุดเลย เบามือ ตรงเนี้ยแล้วก็นั่งอยู่ในท่าทางที่เรียบร้อยก็คือหลังตรง หลังตรงเลยหลังตรงเลยนะครับผม นะครับ เมื่อเราหลังจากที่เรานั่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ กรรมการเขาจะบอกว่า ไหนอ่าอ่าเชิญเชิญได้เชิญแนะนำตัว อ่า ก็เราก็พูดเราก็แบบสวัสดีครับผมชื่อ นามชื่อนี้นามสกุลนี้ นะครับจบอะไรมา อ่ะจบอะไรมาแล้วก็ประสบการณ์ทางการทำงานอ่า แล้วตอนแล้วแล้วส่วนใหญ่หลายๆครั้งผมก็จะใช้วิธีการว่าโยง โยงประสบการณ์ โยงประสบการณ์ ให้เข้ากับบทบาทหน้าที่ที่สอบอ่า อ่านะครับ นะก็จะประมาณนั้น นะครับสวัสดีอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นสวัสดีครับผมชื่อนาย A นามสกุล B นะครับจบการศึกษาจากคณะ C นะครับมีประสบการณ์การทำงานยี่สิบปีนะครับโดยจะ ผมจะนำประสบการณ์การทำงานนี้ มาปรับใช้กับการทำงานในตำแหน่งนี้เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราแนะนำตัวเสร็จนะครับกรรมการ เขาจะเริ่มยิงคำถามเลยก็คือว่า คำถามมันก็จะมีหลาย หลายแบบอ่ะมันก็เดายากอ่ะว่าเขาจะถามอะไร บางทีเขาก็อาจจะคุยสัพเพเหระบางคุยคุยถามเกี่ยวกับครอบครัวเราอยู่กับใคร เอ่อเราอยู่กับใครเราแต่งงานหรือยังเราอะไรเงี้ยมีมีลูกไหมเรามีแผนจะเรียนไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะถาม ถามไปนะครับคำถามส่วนใหญ่ที่สำหรับผมในคำถามส่วนใหญ่ที่จะเจอคือ อ่ะทำไมถ้าเป็นท้องถิ่นอ่ะเขาจะถามว่าทำไมถึง อยากจะมาเป็นข้าราชการท้องถิ่น อ่ะ ก็ให้ ถ้าคำถามที่ไม่ควรไม่ควรตอบก็คือความฝัน อย่าตอบนะ คะแนนหายทันทีผมโดนมาแล้ว ผมโดนมาแล้วแล้วผมก็ตกด้วยสนามพนักงานราชการความฝันไม่เอาไม่มันดูหลักลอยอ่ะไม่เอาให้ตอบไปตรงๆเลยว่า อยากมาเป็นข้าราชการท้องถิ่นเพราะอะไร นะครับอย่างเช่นการทำงานท้องถิ่นนะครับเป็นงานที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านเป็นงานมากที่สุดดังนั้นเป็นงานที่มีความ ภาคภูมิใจในตัวเองในการช่วยเหลือชาวบ้านในการช่วยเหลือชุมชนในการช่วยเหลือหมู่บ้านในการพัฒนาท้องถิ่น อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ บางคนเขาอาจจะโดนถามว่ามีมีมีกพไหมมีมีมี สอบผ่านกพยังอ่ะ อ่ะถ้าถ้าถ้ายังก็ ก็ก็ไม่เป็นก็กรรมการก็จะอาจจะไม่พูดอะไรต่อแต่ก็ว่า แล้วมีกพแล้วทำไมถึงมาสอบท้องถิ่นอ่ะเราก็ตอบเหมือนไปเมื่อสักครู่อยากจะทำงานใกล้ชิดกับประชาการทำงานท้องถิ่นเป็นงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนได้มีโอกาสพัฒนาท้องถิ่นแบบใกล้ชิดนะครับอะไรประมาณเนี้ยอืมให้ตอบคำถามในในที่มันเป็นเชิงบวกกับอองค์กรกับ ตัวเรานะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกเมื่อกี้น้องรู้ไหม น้องน้องพอรู้โครงสร้างองค์กรไหม อ่ะเหมือนเมื่อกี้พอน้องพอจะรู้เกี่ยวกับโครงสร้างองค์กรไหมว่าเป็นยังไง อ่ะอย่างที่บอกก็คือเราก็ศึกษาไปให้ศึกษาไปก่อนอำนาจหน้าที่เงี้ย อำนาจหน้าที่อปทเงี้ยอืมให้ก็ก็ ก็ศึกษาศึกษาไปนะครับว่าเขามีอำนาจหน้าที่ที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ อ่า อาจจะถามเกี่ยวกับทฤษฎี ทฤษฎีเกี่ยวกับตำแหน่ง ดังนั้นเราก็ศึกษาจาก ศึกษาจากที่เรา เราเราไปสอบได้นะครับเราที่เราอ่านหนังสือไปสอบ นะครับ มีอะไรอีกอะ ก็จะมี ประมาณนี้อาจจะมีเรื่องของข่าวสารปัจจุบันอ่ะข่าวสารปัจจุบัน ขอไปฮะ ข่าวสารปัจจุบัน นะครับว่าน้องพอจะรู้ข่าวสารกับปัจจุบันเกี่ยวกับท้องถิ่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีคำถามที่คลาสสิกจริงๆเป็นคำถามที่ผมก็ไม่อยากเจอเหมือนกันนะว่าถ้าผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติราชการที่มันผิดกฎหมายจะทำจะทำไหมอะไรเงี้ยอืมเพราะคำถามนี้มันจะเป็นลักษณะแนวคิดอะไรทัศนคติก็คือ อ่าถ้าเป็นผมเนี่ยก็คือจะ อ่าตอบไปว่าจะเป็นการบันทึกแย้งแสดงข้อเท็จจริงนะครับข้อกฎหมายคำสั่งปฏิบัติงานนั้นผิดกฎหมายขัดต่อระเบียบจะเกิด ผลเสียหายแก่ราชการอย่างไรนะครับก็คือ อ่าหากหากผบหากผู้บังคับบัญชาเขายืนยันที่จะให้ทำเราก็ปฏิบัติตามคำสั่งแต่คือเราต้องมีหนังสือ นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ อืม ก็คำถามก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่ที่เขาเขาเขา เขาเขาน่าจะอ่า อ่าอีกอันนึงเกือบลืมไปเกือบลืมไปเลย ถ้าไปอยู่ ถ้าได้ ไป ลง ที่ไกลๆไกล ลงชายแดนลงไกลๆ อย่างเช่นบางคนอาจจะได้ถ้าไปลงแม่ฮ่องสอนจะไปไหม คำถามให้ตอบในเชิงบวกเนาะก็คือ ไป เพราะเป็นการท้าทายเพราะเป็นการท้าทาย ท้าทายแล้วก็ตัวเอง ให้เรียนรู้ บวกพัฒนา นะครับอันนี้ให้เป็นการตอบหรือยังไงหรือเป็นการตอบยังไงก็ได้ให้เป็นการตอบที่เป็นเชิงบวกให้มากที่สุด นะครับเนาะ คำถามก็จะประมาณนี้นะครับ ขอพูดขอสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ว่าจะถามยังไงให้ตอบเชิงบวกให้มากที่สุด นะครับกับตัวเราทั้งตัวเรา แล้วก็องค์กรที่เราองค์กรองค์กรในที่นี้ก็คืออปทนะครับ หรือกรมนะครับเนาะ โอเค ต่อไปนะครับถ้าในกรณีกรรมการบางท่านเขาอาจจะถามว่า มีเวลาให้สามสิบวินาทีหรือ หนึ่งนาที ให้พูดอะไรก็ได้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด นะครับก็ ผมก็ถ้าเป็นปกติผมก็คือจะ พูด แนะนำก็คือพูดแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง พูดแนะนำตัวอีกอีกครั้ง บวกพูดถึงประสบการณ์ แล้วก็โยง โยงเข้ากับ ตำแหน่ง ที่เราสอบ ที่เราสอบเข้าไป นะครับ พยายามทำยังไงก็ได้ ก็คือพูดถึงประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์การทำงานของเราให้ให้มันโยงให้มากที่สุด หรือถ้าเกิดมีใครมีคำอาจจะมีคนบางคนมีคำถามในใจว่า ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เคยทำงานเลยอะอ่าถ้าไม่เคย ทำงานเลย ก็ เอาประสบการณ์ตอนเรียน เอาประสบการณ์กิจกรรมก็ได้ หรือกับ การเรียน การเรียน แล้วก็โยง โยงเข้าอ่ะ โยงเข้ากับ หน้าที่ ที่เราสอบเข้า ที่เราสอบเข้าไปตำแหน่งนั้นๆน่ะ นะครับ เนาะ ก็คือ ก็คือพยายาม คือ ก็คือพยายามโยงให้มัน อ่า ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะ ทำได้ นะครับ สิ่งที่ต้องระวัง อ่ะ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ต้องระวัง อันเนี้ยประสบการณ์เลย การยั่วยุจากกรรมการ ตรงเนี้ย ถามว่าเขาทำทำไม เขาจะดูว่าเราเก็บอารมณ์ได้ไหม เรา เรา เราจะ เก็บอารมณ์ได้ไหมเมื่อเวลา เวลาเจอ เจอกดดันหนักๆอ่ะ เพราะว่าสังคมในการทำงาน ในการทำงานมัน มัน มันความเครียด มีความกดดันอยู่แล้ว เขาอยากจะดูว่าเราจะจัดการอารมณ์ยังไง และเราจะตอบยังไง ให้เป็นคุณกับ กับเราที่สุด นะครับ อันนี้ อันนี้ก็โดน อันนี้ อันนี้ก็โดน โดนออกจากบ่อย โดนบ่อยด้วยนะครับ ก็ แรกๆก็เกือบเก็บไปได้ แต่หลังๆก็ เราก็เริ่มแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้น เราก็แบบ อืม มันเป็นจิตวิทยาจากกรรมการนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เราต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าเรา เราไป ไปหัวร้อนใส่กรรมการ คะแนนหายแน่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือคำถามเกี่ยวกับการเมือง ต้องระวังเลย แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็น เอ่อ ช่วงใกล้เลือกตั้งด้วย นะครับ หรือหลายๆที่อาจจะไปแจ็คพอตเจอ เอ่อ เลือกตั้งนายกท้องถิ่น มันก็มันช่วงนี้แบบหลายๆที่แถวๆที่ผมอยู่ก็มีการเลือกนายกท้องถิ่นอยู่นะครับ ก็ถ้าเขาถามเกี่ยวกับการเมืองคำตอบก็คือให้เป็นกลางที่สุด เป็นกลางที่สุดเท่าที่เป็นกลางที่สุดอย่างเช่นน้องมีความคิดเห็นยังไงการเมืองณขณะนี้สถานการณ์ทางการเมืองเราอาจจะตอบว่า ปัจจุบันสถานการณ์ทางการเมืองมันอยู่ในช่วงของการ ยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามกฎหมายนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะ ใครนะครับจะมาเป็นผู้นำในการ ผู้นำรัฐบาลใครจะมาเป็นรัฐบาลพรรคใดจะมาเป็นรัฐบาลนะครับเราก็พร้อมที่จะบัตรปฏิบัติหน้าที่ เป็นข้าราชการ ที่ดีตามคำสั่งตามนโยบายเพราะว่าการเป็นข้าราชการมันต้องเราจะต้องมีความเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ทางการเมืองนะครับเนาะ จะผมจะตอบประมาณนี้นะครับเวลาที่ผมจะเจอนะครับก็คือเป็นกลางแล้วก็เชิงบวก เชิงบวก นะครับ อืมประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ ก่อนก่อนเราจะแยกกันในวันนี้นะครับก็คือก่อนไปนะครับให้ทุกท่านเตรียมตัวก่อนสอบในที่นี้นะครับศึกษาโครงสร้างอปทนะครับแล้วก็ศึกษาอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น นะครับแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปก็คือ เกี่ยวกับตำแหน่งเราด้วยหน้าที่ หน้าที่เราอะ ก็คืออ่านจากประกาศอะนะครับหน้าที่เราต้องรู้นะครับถ้าเกิดเขาถามว่าเราต้องมาทำอะไรรู้ไหมว่ารู้น้องรู้ไหมว่าน้องเข้ามาเนี่ยทำอะไรแล้วเราไม่รู้เนี่ยจบนะจบเห่เลยนะ นะครับจะเป็นนักทรัพย์ไม่รู้ว่านักทรัพย์ต้องทำอะไรจะเป็นนักวิเคราะห์ไม่รู้ว่านักวิเคราะห์ท้องถิ่นต้องทำอะไรไม่ได้นะ นะครับ นะครับแล้วก็นอกจากการเตรียมเตรียมพร้อมทาง ความรู้แล้วความเข้าใจแล้วเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบ ครบมื้อนะครับอย่าให้ท้องหิวเป็นอันขาด นะครับแล้วก็เมื่อถึงวันสอบนะครับให้ไปถึงสนามสอบก่อนเวลาสิบห้านาทีเป็นอย่างน้อยเพื่อที่เราจะเวลาตรวจการแต่งกายตรวจเอกสารของเรานะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาสอบสัมภาษณ์นะครับสำคัญเลยว่า ให้ ให้ตอบแบบฉะฉานนะครับ ขอย้ำตรงนี้ ตอบแบบ ฉะฉาน เสียงดังฟังชัด มั่นใจ แต่ไม่ท่องนะแต่ไม่เท่ากับว่าแต่ไม่แต่ไม่ใช่ว่าไปท่องมานะไม่เอาให้ตอบแบบฉะฉานนั้นเราพูดปกตินะครับแต่ไม่ใช่เป็นการท่องเหมือนพูดลักษณะเหมือนเราไปท่องจำหนังสือมานะครับเนาะนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายกรรมการพูดอะไรสามสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีเราก็พูดให้เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดอย่างที่ผมอย่างผมก็คือแนะนำตัวนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สำคัญเลยย้ำนะครับการยั่วยุจากกรรมการเราต้องเก็บอารมณ์ให้ได้นะครับเนาะแล้วก็เราต้องผ่านจุดนั้นให้ได้นะครับแล้วก็คำถามกับการเมืองเราพยายามเป็นกลางให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งการตอบขอให้ตอบแบบฉะฉานนะครับเสียงดังฟังชัดมั่นใจนะครับนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นการท่องจำนะครับครับก็สำหรับคลิปเตรียมตัวสอบภาคคอท้องถิ่นนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องของเราขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบพระคุณครับ